ต่อธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกฐานเด้อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศพี่น้องเมื่อนี้มาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง มาเวียกเล็กหน่อยเนาะ อยู่สวรรณเขตพี่น้องเอ้ยแคมริมโขงเนาะเมื่อนี้ก็ได้มาเที่ยวมาชมอยู่ริมโขงพี่น้องเอ้ยลงคลิปสาคลิปสวยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มากับเอื้อยสนีแล้วก็ กับลูกเนาะแก้มบุ๋มกิกกี้ ก็สิมาเวียก แน่ ก็เลยมารีวิวแคมของให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ สวรรณเขตเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนั้นก็ริมของเลยเขาเจ้ากำลังสร้างใหม่พี่น้อง คนก็สิมาเที่ยวเนาะเป็นเด็กเล็กๆน้อยมาหลาย ก็เป็นตะม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย คนบักหลายๆอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ริมของเลยจ้า ท่านผู้ชม สบายดีเด้อจ้า ท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็มาเที่ยว ธรรมชาติอยู่ริมคลองพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิชมวิวเนาะนั่ง บรรยากาศ งามแต่ว่าหน้า เจ้าของซ่องดำดำแท้ดำว่าพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิใช้พี่น้องเนาะอืมเป็นน้ำเลือดน้ำลมพี่น้อง นอนในรถโดยสารเขาเจ้าหากะลุก ป้าค่ารถก็ซะบัดแพงแท้ปะลุงแต่ว่าใครแน่แต่ว่าเด็กน้อยค่ะแต่ว่าเขาเจ้าบ่เก็บเงินนำเนาะ เฮาสิเลาะซะก่อนเลาะลิ้นแถวนี้ก่อนเพราะว่าแต่เช้ามันยังบ่มีคลิปลงเลยแม่น้องแก้มบุ๋ม ชีวิตประจำวันป้างามเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติหลายเด้อพี่น้อง พูนไปทางนั้นสิเป็นวัดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ป้า กว้างปานนี้คือผาหยังวะ เขมราฐ บ่แม่น มุกดาหารพี่น้อง ผามุกดาหารพี่น้องเอ้ย คนละ เว้าว่าเขมราฐน่ะท่านผู้ชมสิหัวขวัญแหล้วเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มเว้าผิดหว่างใดนี่ <laughs> อันตอนตะกี้เราก็เคยมา มาแล้วแบบ ไปไกลมาไกลนะพี่น้องเนาะ มาพาย่าแม่น้องแก้มบุ๋มมาหาหมอหั้นแหละ ก็บ่ได้ค่อยลงมาดอก เพราะว่าหาก็ลงมานี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปทางใดละเอื้อยสนีน่ะวะ ไปทางเลอนะ งามงามนะพี่น้องเอ้ย โดนโดนอยากมาทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ค่อยมาดูดอกพี่น้อง มาชมวิวแคมป์ของเนาะ ป๊าอยากแบบว่าคันบ้านอยู่ใกล้เด้คือสิม่วนเนาะ ยามกลางคืนมาแล้วมาหานั่ง ชมวิว คนก็สิหลายประมาณนี้แหละพี่น้อง น้ำก็ อืม ท่าคลองก็เริ่มสิห้อมเขาห้อมเขาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่กี้ก็แบบแถวนี้ก็สิแบบ เป็นน้ำเบิด เขาเจ้ากำลังเทริมคลองเข้าไปเนาะ เขาเจ้ากำลังสร้าง แถวข้างคลองนี่กำลังสร้างหม้องนั่งหม้องเล่น หม้องท่องเที่ยวของเด็กน้อยเด็กน้อย โอ้พี่น้อง ทางแก้มบุ๋มกำลังสิขึ้น ลอดตับกระพุ้ยไปไปไปพ้อผู้บ่าวอยู่ทางหน้าซะเนาะผู้ มองเด็กน้อยเล่นแบบใดก็มีเบิด สองคนนี่ย้านเป็นหนุ่มแฝดอยู่เด้อสองคน คือคือกัน วัยรุ่นก็สิย่างเลาะอยู่แถวนั้นพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง พูนพวกเขาเจ้าย่างเลาะ แถวริมคลองเนาะ คนก็สิหลายพี่น้องเอ้ย คันสมมุติว่าเรือแล่นได้หยังแล่นได้คนแฮ่งสิหลาย แต่ว่าเรือยังแล่นบ่ได้เนาะยังไปได้แต่ทางรถ สะพานก็คือขึ้นเทิงพู้นแหละพี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็สร้างนาคอีกวางเทิง นี่แม่น้องแก้มบุ๋มสิซูมให้เบิ่งเด้หัวนาคเขาเจ้ากำลังสร้างเด้นะ มองคนย่างมาพี่น้อง แล้วก็สะพานขวามเด้นะ ก็บ่ไกลปานใดดอกกับสะพานขวามนี่ แนมไปก็เห็นพี่น้องพู้น นั่นคือสะพานเด้อพี่น้องเด้อ สวะสะพานลาวไทย รถแล่นไปมาได้ เด็กน้อยก็สิย่างตามริมของ โอ้ยเป็นตาย้านตกลงหาแท้เด้ย่าง อืม กิ้งกะลุมกะลุมลงหากะหัวพาดพื้นก็บ่แห้งแล้วโอ้โอ้ คนก็ประมาณนี้เนาะกลางเว็นยามมื้อแลงเขาเจ้าว่ายามมื้อแลงแฮ่งหลายคนน่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามาชมวิวเนาะแคมป์ของ คันสมมุติว่าขายของก็สิได้ขายดีอยู่เนาะ ขายตามริมของขายน้ำขายในขายทุกอย่างเลยแหละ ก็สิได้ขายดีอยู่เนาะพี่น้อง แก้มบุ๋มไปทางนั้นเลยเนาะ สองคนนี่ก็อยากมานำพี่น้องเอ้ยใครแต่ว่าบ่ได้เสียเงินค่ารถ เขาเจ้าบ่ได้เก็บนำเด็กน้อยเขาเจ้าเก็บแต่นำผู้ใหญ่ผู้ละหกสิบพัน เออร้อยบ่ย้านตกบ่ร้อย บ่ย้านตกบ่ลูก พากันลงไปยังน่ะ กิ้งลงไปหั่นเด้อ เก็บกระตุกไปเฮ็ดหยัง เก็บกระตุกไปให้พ่อบ่ โอ้ แล้วสิเฮ็ดหยังเกาะ เลี้ยงกบ เอ้าพ่อเจ้าเลี้ยงกบบ่ โอ้ถามเขาเจ้าพี่น้อง เก็บกระตุกไว้ให้พ่อว่าซั้น เจ้าสิเลี้ยงกบ นางบ่มไปซะพู แม่น้องแก้มบุ๋มสิซูมเข้าใกล้ๆไปทางนั้นคือ มุกดาหารพี่น้องไปทางนั้นคือมุกดาหารเด้อท่าด่านสิอยู่วางได้เนาะท่าด่าน มองที่ว่าเฮาขวามไป เฮ้ยเฮ้ยระว่างไรท่าด่านเฮ้ยพุ่นพุ่น บ่ที่ว่าขวามไปนี่น่ะเนาะ ตรงนั้นแหละพี่น้อง ตรงนั้นแหละ แม่น้องแก้มบุ๋มเคยไป ทางนั้นสิเป็นภูพี่น้องทางพุ่นสิเป็นภูเด้อพี่น้องจักภูอีหยังเขาเจ้าฮ้องภูหยังค่ำบ่หรือภูอีหยัง แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่เคยไปดอกเขาเจ้าว่าพระใหญ่ใหญ่เขาเจ้าว่า พระนอน แต่อยากไปเที่ยวเนาะ แต่ตาสิม่วนหลายหั่นเด้ ก็ยังบ่เคยไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย มาเห็นแต่สะหวันนะเขตนี่แหละลาวเฮาก็ได้ คันไปเที่ยวแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่เนาะ ให้ได้เห็นนำกันเลยนะแม่น้องแก้มบุ๋มบ่เคยเห็นแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิรีวิวให้เห็นนำกันเลย ว่าเป็นแนวใดเนาะ สภาพ ที่ว่าเฮาบ่เคยไปหันไปนี่เฮาไปแล้วมันเป็นแนวใดก็สบายหูสบายตาพี่น้องเอ้ย ใครกว่าอยู่เฮือนอยู่เฮือนจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ บ้านเฮาเมืองเฮากะ อยู่เฮือนก็คือแนวนั้นอยู่ <laughs> กินข้าวแล้วก็จักสิไปทางใดต่อนอกนอกจากออกนาพี่น้องเอ้ย อันคือแนวนี้ก็เห็นหลายหม่องหลายบ่อนแล้วก็อุ้ยในหูในตาเฮานี่ก็ คือแบบว่ามีความสุขพี่น้อง สงสัยแฝดแน่ๆเลยสองคน กิกกี้กับแก้มบุ๋มเฮ็ดหยังน้อดังๆดังๆ ดินหมากเด้อเดืองดังบ่ โอ้ โห พากันเฮ็ดหยังอะนะเฮ้อ โอ้มันจนหักบ่ลอย ปา <laughs> โอ้ โอ้ทางหลุมเด้อทางหลุมหักเด้อ ขาเด้อร้อยมันหนีบขาเด้อค่ะ พูนเห็นบอกเขาเจ้าลิ้นนะบมบมเห็นบ่ฮะ ฮะเห็นบอกเขาขี่เข่งกันนะเห็นบอก โหโห โห โห โหแล่นไปเล่นตัวนั้นเลยเนี่ย อืม อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เราก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปคลิป คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดี